Flash Express หยุดรับพัสดุผ่าน Shipsmile Service วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ให้บริการขนส่งพัสดุค่ายสีเหลือง Flash Express ได้ประกาศผ่าน Facebook Page ว่า Flash Express จะหยุดให้บริการขนส่งพัสดุผ่านจุดบริการรับพัสดุชิปสมายทุกสาขา ทั้งลูกค้าสามารถทำการขนส่งพัสดุผ่านจุดให้บริการ Flash Home และ Flash Shop ที่มีอยู่ทั่วประเทศได้ตามปกติ โดยสามารถตรวจสอบสาขาใกล้บ้าน ผ่านทางแอปพลิเคชัน Flash Express ได้ตลอดเวลา Flash Express ยังชี้แจงด้วยว่าได้พิจารณาในหลายปัจจัยแล้ว ทางบริษัท Flash Express และ Shipsmile ไม่สามารถหาข้อตกลงที่เหมาะสมร่วมกันได้ จึงต้องขอหยุดให้บริการรับพัสดุ Shipsmile Service ทุกสาขา ทางด้านบริษัท เอ ที พี เฟนเซอร์วิส จำกัด เจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์ Shipsmile Service ซึ่งปัจจุบันมีจำนวนสาขามากกว่า สองพันสองร้อย แห่งทั่วประเทศ ก็ได้แจ้งประกาศให้ลูกค้าทราบผ่านเพจ Facebook Shipsmile Service สำนักงานใหญ่ เรื่องการหยุดให้บริการขนส่งพัสดุ ผ่านจุดให้บริการรับพัสดุชิปสมายของ Flash Express ทางผู้บริหารชิปสมายยังไม่ทราบถึงระยะเวลาและสาเหตุของการหยุดให้บริการดังกล่าว ทางบริษัทกำลังติดต่อสอบถามไปยังบริษัท Flash Express แต่ยังไม่ได้รับการตอบกลับทั้งนี้ชิปสมายจะยังคงให้บริการลูกค้าตามปกติ และสัญญาจะพยายามอย่างที่สุดเพื่อให้ร้านชิปสมายสามารถบริการลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ให้เกิดผลกระทบต่อทั้งผู้รับบริการ ลูกค้า และสมาชิกแฟรนไชส์ซีสำหรับท่านผู้ชม รวมถึงผู้ที่กำลังจะซื้อแฟรนไชส์มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ